สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ฟี่ก็มาแต่งหน้าลุคโทน soft smoky มีความน้ำตาลอมส้มตุ่นๆนะคะ คิดว่าลุคเนี้ยน่าจะถูกใจใครหลายๆคนเลยค่ะ ถ้าใครอยากรู้แล้วนะคะว่าลุคนี้แต่งยังไงไปค่ะ ฟี่ก็ไปแต่งตามาแล้วข้างหนึ่งค่ะแหมตาดูคมดูโตขึ้นเลยนะคะ palette ที่ฟี่จะใช้แต่งตาในวันนี้ค่ะเป็นของ NARS palette ที่ฟี่ชอบใช้มากเลยนะคะ สังเกตว่าโทนสีที่จะใช้นะก็ไปอยู่ประมาณนี้ค่ะ มีน้ำตาลสีแชมเปญน้ำตาลเข้มตัวนี้คือเอาไว้ฟุ้งอายไลเนอร์สวยมาก ตัวนี้ก็เอาไว้นัวนัวอายไลเนอร์อีกทีหนึ่งค่ะ ชอบใช้ประมาณห้าเฉดสีนี้ ส่วนตัวนี้ไว้ไฮไลท์หัวตา ตรงนี้เอาไว้ทำเป็นเหมือนยางลบ เป็นเหมือนไฮไลท์เนื้อด้านสำหรับฟี่นะคะอายแชโดว์ตัวนี้คือซื้อมาคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วค่ะ ฟี่จะใช้สองสีนี้นะคะ ผสมกัน เวลาใช้คู่กับแปรงนะคะ เคาะก่อนสักเล็กน้อย เพราะไม่งั้นมันจะเป็นฝุ่นร่วงที่หน้า ทาลงไปให้ทั่วเปลือกตาเลยค่ะ ทำให้เบ้าตาของเราชัดนะคะ แต่เป็นความชัดที่นัวๆ ไม่ได้บล็อกตาให้ดูเข้มดุ แล้วก็อย่าลืมเชื่อมกันตรงสามเหลี่ยมมุมตาตรงนี้ สีมันชัดมากลงแค่รอบเดียวก็พอนะคะ หลังจากนั้นฟี่จะฟุ้งขอบค่ะ ต่อไปฟี่จะใช้แปรงที่มีลักษณะเป็นหัวดินสอ แต่สีน้ำตาลเข้มตรงนี้ วาดไปตรงชั้นพับตา ตามแนวรูปตาของเราเลย แล้วก็ลากไปให้ยาว ตาเราจะได้ดูเปิดกว้าง และอย่าลืมเชื่อมกันตรงสามเหลี่ยมมุมตาเล็กน้อยค่ะ พี่จะใช้สีเดิมนะคะ แตะกับสีน้ำตาล shimmer ตรงนี้ พี่ชอบเอากระจกไว้ข้างล่างนะคะ แล้วก็มองลอดลงไป แต่หัวยังตรงอยู่แบบนี้จะทำให้เราเห็นรูปตาที่เปิด มันก็จะแต่งตาได้ง่ายค่ะ แต่สำหรับใครที่เป็นสาวตาชั้นเดียวมีหนังตาปิดนะคะ พี่แนะนำว่าแต่งแบบนี้แหละ แล้วก็คอยเช็คกับหน้าตรงว่าเห็นสีมากน้อยแค่ไหนใครอยากเห็นสีเยอะขึ้น ก็ให้แต้มให้สูงขึ้นไป มันก็จะทำให้เห็นสีชัดมากขึ้นนะคะ ทีนี้พี่จะใช้อายไลเนอร์ของเจ้านางค่ะ ข้างนี้สังเกตว่าตาของพี่นะ มันจะเรียวเล็กมากกว่าข้างนี้ พี่ก็เลยจะวาดอายไลเนอร์ให้หนาขึ้นมาหน่อย จะได้ทำให้ตาสองข้างดู balance กันค่ะ ใครที่ตาชั้นเดียวแนะนำว่าให้วาดแค่หางก็พอ ส่วนตรงช่วงบริเวณทั้งหมดอะค่ะ ให้เติมอายไลเนอร์เข้าไปตรงโคนขนตาเท่านั้น ไม่ต้องวาดสูงขึ้นมา ไม่อย่างนั้นชั้นตาของเราก็จะถูกอายไลเนอร์บดบังทำให้ตาดูเล็กลงค่ะ ค่อยๆวาดทีละนิดทีละนิดนะคะ การที่เราพยายามวาดให้เป็นเส้นเดียว มันจะทำให้ไม่ smooth และสุดท้ายอายไลเนอร์เส้นก็จะดูพังไม่สวยนะคะ ค่อยๆแต้มไปทีละนิดทีละนิด เหมือนสะกิดต่อเส้นไปเรื่อยๆแบบนี้จะง่ายกว่าค่ะ และถ้าเกิดว่าใครเป็นมือใหม่หัดวาดอายไลเนอร์นะคะ แนะนำว่าถ้าไม่ไหวรู้สึกคันตาให้รีบเอาอายไลเนอร์ออกจากตาแล้วก็กระพริบให้เรียบร้อย ไม่อย่างนั้นก็จะทำให้เลอะเทอะบางทีกลั้นใจมากๆน้ำตาก็ไหลได้นะคะ พยายามฝึกหาจังหวะที่ถูกต้องนะคะ เราอาจจะเกรงตาได้สักประมาณสามวินาที แล้วก็รีบปล่อยมือออก แล้วก็มาเริ่มใหม่แบบนี้ดีกว่าค่ะ ฟี่ก็จะเช็คนะคะว่าสองข้างไปในแนวทางเดียวกันไหมอ่ะได้อยู่นะ ฟี่ก็ลากต่อไป แม้ว่าแค่หางตาก็ดูโตดูยาวขึ้นแล้วนะ ทีนี้ต่อมาฟี่ก็จะวาดในช่วงของด้านหน้าแล้วก็ช่วงกลางค่ะ อย่าดูฟี่เป็นตัวอย่างเท่าไหร่นะคะ ในการวาดอายไลเนอร์เพราะฟี่เกรงตาได้นานมาก ด้วยความที่วาดอายไลเนอร์มาเกินสิบปีแล้วนะ มันก็เลยชินค่ะ ฟี่วาดข้างนี้ให้หนาขึ้นมานิดนึงแล้วเดี๋ยวฟี่จะฟุ้งให้นัวอีกรอบนึงค่ะ หลังจากนั้นนะคะฟี่จะใช้แปรงหัวแบนๆแต่สีน้ำตาลเข้มตรงนี้นะคะ ขอบที่มันคมๆก็จะนุ่มขึ้นนะคะ ข้างนี้ฟี่วาดให้หนาขึ้นมาเพราะว่าตาของฟี่จะแบนนะ ดังนั้นการแต่งตาเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องดูรูปตาของตัวเองเป็นหลักนะคะ จากนั้นพี่ก็จะแตะสีนี้ผสมกับน้ำตาลนี้ฟุ้งทับอีกรอบ ใช้น้ำหนักมือเบาๆนะคะ เหมือนเรากำลังแรงเงาให้มันฟุ้งนัวหายไป หลังจากนั้นพี่จะใช้แปรงหัวดินสออันเดิมแตะสีนี้ฟุ้งนัวทับอีกรอบ คือ blend ไป blend มานะคะ ส่วนขอบตาล่างนะคะฟี่จะใช้ Peer Last Auto Gel Eyeliner ทาตรงช่วงหลังตาดำแต่ไม่ให้ชิดกับขอบตาบนนะคะ การวาดแบบนี้จะทำให้มีเนื้อที่ตาตรงนี้และทำให้ตาของเราดูโตขึ้นค่ะ พี่ก็จะใช้สีน้ำตาลตรงนี้นะคะ ทานัว แตะสีน้ำตาลตรงนี้เล็กน้อย ทีนี้พี่จะใช้สีแชมเปญตรงนี้กับแปรงที่หัวแน่นขึ้น ทาตรงหัวมุมตาค่ะ เบลนให้เข้ากัน ฟี่จะ pause การแต่งตาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วมาดัดขนตาค่ะ ใส่ขนตาเข้าไปให้ได้ครบทุกเส้นนะคะ ข้างในแบบนี้เนาะหลังจากนั้นดัดค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ใช้แรงนิดนึงนะคะ ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปด เก้า สิบ แล้วค้างไว้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พอขนตาเราเริ่มงอนแล้วนะคะ ฟี่จะดัดโดยบิดไปด้านซ้ายค่ะ หัวตา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า แบบนี้ ข้างหลังก็ทำเหมือนกันค่ะ แต่บิดไปด้านขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ จะทำให้ดัดได้ทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะคะ แล้วก็จะดัดย้ำอีกรอบหนึ่งขนตาเราก็จะเด้งในทุกๆมุมองศา มาสคาร่าที่ฟี่จะใช้ในวันนี้นะคะ เป็นของ Maybelline the Colossal ค่ะ ตัวนี้นี่คือปัดหนาให้ volume ดีมากๆเลยค่ะ แต่ข้อเสียคือหัวแปรงเขาจะใหญ่สักนิดนึงนะคะ ดังนั้นเวลาปัดต้องใช้ความระมัดระวัง เอากระจกไว้ข้างล่างแล้วก็มองลอดค่ะ แล้วก็ปัดเลย วันนี้ฟี่จะไม่จับช่อขนตานะคะ แต่จะค่อยๆให้แปรงเนี่ยหวีขนตาของฟี่ให้ดูเรียงเส้นสวย เห็นไหมเรียงเส้นสวยมากเลยค่ะ พี่จะใช้อายไลเนอร์นะคะ เติมลงไปตรงช่วงที่เห็นแกบขาวๆ ก็จะ dot เพิ่มไปตรงช่วงขอบตาล่าง ทำให้ขนตาดูแน่นขึ้น ค่ะ ใช้ไม้จิ้มฟันนะกับไฟแช็ก และลิปสติกที่พี่จะใช้ในวันนี้นะคะ เป็นของ แมค ค่ะ สีมอคค่า เป็นสีน้ำตาลส้มๆ ตุ่นๆนะ สวยมาก เข้ากับสี undertone เหลืองคนไทยค่ะ พี่จะใช้สี contour นะคะ ทาลงไป แล้วก็จะใช้ลิปกลอสของ ทรี ซี อี ค่ะ ทาลงไปตรงช่วงกลางปาก ก็ให้เลยขอบปากนิดนึง นี่ก็เป็น finish look ของการแต่งหน้าโทนน้ำตาล soft smoky นะคะ มีความอมส้มเล็กน้อย หวังว่าทุกคนจะชอบกับลุคในวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ subscribe เป็นกำลังใจให้ฟี่ด้วยค่ะ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย